GDW Talk EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ
พี่จบมาทางด้านบัญชี
ครับ
จบบัญชีมานะคะลูกชายหนึ่งคน
อ๋อมีลูกชายหนึ่งคนเนาะ
ตอนนี้7 ขวบ
เพราะว่าหัวข้อในวันนี้เราอยากจะคุยกันเรื่อง
ของเด็กมีความสำคัญมากเลยนะคะกอไก่ล้านตัว
มากขนาดไหนครับ <laughs> มลพิษมลภาวะมันก็เยอะ
ใช่ค่ะใช่
การมี
แต่บางอันก็ไม่ได้เป็นอย่าง RSV ก็ไม่ได้เป็นค่ะเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไปตกสไลเดอร์ที่โรงเรียนมาก็ยังมีชดเชยอีกชดเชยรายได้ผู้ปกครองเนาะพ่อแม่จริงๆความรักของพ่อแม่อะลูกป่วยก็แย่แล้วเนาะ
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ GDW Talk EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของประกันสุขภาพของเด็กกันนะครับ แน่นอนครับว่าประกันสุขภาพของเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับสำหรับพ่อแม่มือใหม่หรือมือเก่านะครับที่กำลังมองหาประกันที่ดีและคุ้มค่านะครับ อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับ โดยที่คลิปนี้ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของการได้ใช้ประกันสุขภาพของเด็กนะครับ ว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ไปเลยแชร์สวัสดีครับพี่หญิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ ผมอยากให้พี่เนี่ยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับว่าพี่เนี่ยชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงนะคะดนัยาธนาวงศ์นันท์ค่ะ พี่จบมาทางด้านบัญชี
ครับ
จบบัญชีมานะคะแล้วก็พอเรียนจบมาเนี่ยก็มาทำเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีมีประสบการณ์ทำงานบัญชีมาเป็นก็10
ครับ
กว่าปีจนวันหนึ่งก็ตัดสินใจมาประกอบธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งอะค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยก็เป็น เพื่อนร่วมอุดมการณ์เป็นพี่ๆในทีม GDW ใช่ค่ะ
ครับก็อยู่ในทีม GDW เราของเรา ครับผมอย่างพี่หญิงก็มีครอบครัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีลูกกี่คนครับ
มีลูกชายหนึ่งคน
อ๋อมีลูกชายหนึ่งคนเนาะ
ตอนนี้7 ขวบ
เพราะว่าหัวข้อในวันนี้เราอยากจะคุยกันเรื่องประกันสุขภาพของเด็กอะอยากให้พี่หญิงเล่าหน่อยครับว่าประกันสุขภาพของเด็กเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร
อืม
ในฐานะที่เราเนี่ยก็มีลูกแล้วอะเนาะ
เป็นคุณแม่ใช่ไหม
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าประกันสุขภาพเนี่ยของเด็กมีความสำคัญมากเลยนะคะ
อืมมากขนาดไหนครับ
กอไก่ล้านตัว
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าเด็กเนี่ยค่ะเป็นวัยที่ภูมิคุ้มกันเขาอะยังไม่โตเต็มที่เนาะยังไม่ครบเออทีเนี้ย
อืม
สิ่งที่จะมารุมเร้าเขาอะก็จะเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
ในส่วนของ ความเจ็บป่วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน
ครับ
ใช่ แล้วพี่อะนะคะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับประกันเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีลูก
อืม
ค่ะทีเนี้ยพอพี่มีลูกปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่พี่คิดเอาไว้ให้ลูกก็คือการทำประกัน
ครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้น ถามว่าสำคัญไหมสำหรับพี่สำคัญแล้วพี่คิดว่าสำคัญสำหรับคนอื่นๆแม่แม่ท่านอื่นๆด้วยเช่นกัน
ได้ใช้แน่นอนใช้คำว่าได้ใช้แน่นอนคือ
ใช่
สภาพแวดล้อมทุกวันนี้ด้วยเนาะผมว่าเนี่ยอย่างผมเมื่อเช้าตื่นมาผมก็มีน้ำมูกนะ
ใช่ค่ะ อืม PM ไงช่วงเนี้ยโคราช
<chuckles> ขนาด ใช่ ฝุ่น PM แล้วก็แบบบรรยากาศก็คือเปลี่ยนไวมากวันหนึ่ง3ฤดูอะ
ค่ะ
ตอนเช้าหนาวตอนบ่ายร้อนตอนเย็นแบบมีฝนอะไรอย่างเงี้ยมลพิษมลภาวะมันก็เยอะ
อืม ใช่ค่ะใช่
การมีประกันไว้สำหรับเด็กเนี่ยซึ่งภูมิคุ้มกันเขาก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับเราไง
ถูกค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะก็จะเป็น
ครับ
ช่วงช่วงวัยช่วงวัย
อืมเป็นช่วงวัย
ช่วงช่วงเออ
อืมอย่างลูกลูกของพี่เนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครับ เขาป่วยบ่อยไหม
ป่วยบ่อยไหม อืมถามความบ่อยก็ไม่บ่อยนะคะแต่ก็ป่วยแหละโรคไหนที่เขาฮิตกันก็มีเป็นบ้าง
ครับ
แต่บางอันก็ไม่ได้เป็นอย่าง RSV ก็ไม่ได้เป็นค่ะ
ครับ
แต่ว่ามือเท้าปากก็เป็น
อืม
เป็นไข้หวัด
อืม
ไข้หวัดใหญ่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โรคทางเดินอาหารพวกท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงอันนี้คือช่วงแบบ เป็นเด็ก เด็กทารกกันนะคะอืม
อืม
แล้วทีนี้พอ โตมาสักพักก็จะเป็นพวกไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแหละก็เป็นบ่อยเออแล้วพอโตมาขึ้นมาเป็นหนุ่มนิดนึงก็
ครับ อืม ครับ ครับ
เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไปตกสไลเดอร์ที่โรงเรียนมา
อ๋อโอเค <chuckles> ครับ
ซน ค่ะใช่ เออ
โอ้โฮแต่เป็นไรมากครับตกมา
ใช่ ก็คืองงๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปหาหมอหมอก็คือให้เข้า
อืม
TC สแกน
อืม
ใช่เพราะว่าพี่อะทำประกันสุขภาพลูกไว้เนาะมันก็จะคุ้มครองอุบัติเหตุ24
ครับ
ชั่วโมง ภายใน24 ชั่วโมงวันนั้นตกสไลเดอร์ปุ๊บไปโรงพยาบาลแล้วหมออ่ะก็เลยแนะนำว่าเออ
อืม
ให้ TC พี่ก็ไม่ลังเลเลยเพราะว่าเรามีประกัน
ครับ ครับ อืม
อืมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็คิดว่าน่า
ก็ เนาะ
เบิกได้แน่นอนอะไรอย่างนี้ใช่ใช่
เบิกได้แน่นอน แล้วอยากถามหน่อยครับ เวลาลูกเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ประมาณเท่าไร
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ขอเท้าความไปถึงประกันฉบับแรกได้ไหมคะเออก็คือฉบับแรกของลูกที่จะทำตอน1
ครับ
ขวบ
อืม
อืมตอนนั้นเนี่ยเป็นแผนประกันแบบจำกัดวงเงินเนาะ
ครับ
เออพี่จ่ายเบี้ยไป20,000 กว่าทำได้ครบเดือนหนึ่งปุ๊บลูกป่วยปั๊บ
อ๋อได้ใช้พอดีเลย
อืม ได้ใช้พอดี
โอ้โฮ แล้วโอ้โฮ
ค่ะก็มานอนโรงพยาบาล3 คืนตอนนั้นหมดค่าใช้จ่าย
อืม
ไป30,000 กว่าบาท
อ๋อซึ่งประกันก็คือเคลมได้ทั้งหมดเลย
เคลมได้หมดใช่เคลมได้หมดแล้วก็ก็ยังมีชดเชยอีกชดเชยรายได้ผู้ปกครองเนาะพ่อแม่เออวันละ1,000วันนั้นก็คือเคลมได้ทั้งหมด30,000แล้วก็มี
อืม ครับ
ชดเชยอีก3,000
อืม
ใช่
โอ้โฮก็ <chuckles>
อ่าแค่ประกันใช
เกินค่าเบี้ย <chuckles> เกินค่าเบี้ย่ที่จ่ายไปอีกเนาะ จ่ายเบี้ยไป ไม่ถึง30,000แต่เคลมไปแล้ว30,000กว่าบาท
ใช่ ใช่
<chuckles> <chuckles> ก็ถือว่าคุ้ม
แล้วที่สำคัญอันนั้นเป็นต้นปีไง
ครับ
เออแล้วเออ
อ๋อในระหว่างปีเราก็ยังเคลมได้อีกเนาะ
ใช่อืมเพราะฉะนั้นเรื่องกระแสเงินสดหรือว่าการเงินในบ้านที่จะต้องกันมาเกี่ยวกับค่ารักษาลูกอะค่ะ
อืม เราก็หมดห่วงอะใช้คำว่าหมดห่วงเนาะเพราะว่าเราเตรียมไว้แล้ว
เราก็หมดห่วงใช่วางใจได้เลยใช่
สำหรับประกัน
อืมเอาจริงๆลูกป่วยก็ทุกข์แล้วอะนะ
อืม ใช่ครับ
เราจะมานั่งกังวลวิเอาเงินไหนไปหาหมอ
เรื่องเงินอีกเออ ผมเจอหลายครอบครัวนะแถวบ้านผมก็เหมือนกันครับเวลาไปหาหมออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็จะหมดประมาณ3,000 4อันนี้เรื่องเล็กๆนะ
อืมอืมอืมค่ะใช่
แค่ไปแล้วก็กลับไม่ได้ไปค้างคืนไปอะไรนะถ้าค้างคืนก็น่าจะมีหมื่น
ใช่ อ๋อ ใช่ใช
อะไรเงี้ยแล้วยิ่งค้างหลายคืนนะผมว่า
่
คือมันเกินเกินเกิน
คือความอืม
เกินความสามารถที่คนคนหนึ่งจะจ่ายได้
จริงๆความรักของพ่อแม่อะลูกป่วยก็แย่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
เออสิ่งที่เราจะต้องวางไว้วางใจได้ก็คือความรวดเร็วในการเข้าถึงการรักษา
ครับ
อืมแล้วก็เรื่องวงเงินของการรักษาแหละ
อืม
อืมถ้าหมดเรื่องนี้ไปเราก็แบบโอเคเอาใจเอาตัวไปดูแลลูกเต็มที่เรื่องค่ารักษาก็ตัดไปให้มันเป็นเรื่องของการไป
ใช่ เนาะ โอเคแล้วอย่างนี้พี่หญิงผมถามหน่อยครับ
ค่ะ
แผนประกันนี่พี่ใช้เป็นแผนอะไร
อย่างที่น่าจะเคยเล่าแต่แรกว่าตอน1
ครับ
ขวบอะลูกพี่ทำแผนประกันแบบจำกัดวงเงินแต่ช่วงนั้นก็คือถามว่าคุ้มไหมคุ้มแหละเออแล้วพี่อะจบบัญชีมาใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก็จะเลือกอะไรที่มันคุ้มค่า
อืม
ก็คือพี่เลือกประกันควบการลงทุน
อ๋อครับ
อืมเพราะแบบประกันควบการลงทุนเนี่ยมันจะไม่เสียเปล่าเหมือนประกัน ยุคแรกๆที่ประกันสุขภาพจะเสียเงินทิ้งเสียเงินทิ้งใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ประกันควบการลงทุนที่เป็น ประกันสุขภาพเนี่ย
อืม
เราอะสามารถที่จะจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
แล้วเราสามารถหยุดส่งได้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเงินลงทุนน่ะบริษัทเอาไปลงทุนให้เราอะมันโตพอเงินมันโตปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะหยุดส่งแล้วก็ให้เงินที่โตเนี่ยไปจ่ายค่าเบี้ยประกันแทนเรา
อืมเราก็จะไม่ต้องจ่ายแล้วแต่ค่าคุ้มครองเราก็ยังอยู่ไป
อืม ใช่ อาส่งไป
อืม
ช่วงเวลาหนึ่ง20 ปีถ้าจำไม่ผิดนะคะเล่มแรกของลูกอะแต่ว่าพอปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทางเลือกแผนประกันเนี่ยมันมีมากขึ้นเนาะอืมแล้วประกอบกับลูกพี่อะอายุเยอะขึ้น
อ๋ออายุเยอะขึ้นเขาจะมีประกันหลากหลายมากขึ้น
คือเด็ก เด็ก ใช่ค่ะเด็กโตขึ้นเนี่ย
ครับ
ค่าเบี้ยประกันสุขภาพอะ ก็จะถูกลงกับเด็กจากเด็กเล็กๆอาทีเนี้ยพี่ก็เลยเพิ่มเอาแล้วกันไม่เปลี่ยนเนาะก็คือเพิ่มประกันเป็นแบบเหมาจ่าย5
อืม อืม ครับ
ล้านต่อปี
อืม ครับ
ใช่ตัวเนี้ยก็เลือกเป็นประกันควบการลงทุนอีกเหมือนกัน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าประกันควบการลงทุนเราไม่เสียทิ้งเงินที่เราจ่ายไปอะมันไม่ได้เสียทิ้ง
อืม
อืมก็อย่าง concept ที่บอกก็คือว่าจ่ายไปช่วงหนึ่ง
ครับ
พอเงินมันโต พอเงินโตปุ๊บเนี่ย
ที่เขาเอาไปลงทุน
ที่เอาไปลงทุนมันโตก็เอามาจ่ายเบี้ยประกันได้ให้เราได้
อืม แล้วเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว
ใช่
อืม
มันสามารถหยุดส่งได้ว่างั้นเถอะง่ายๆอย่างยกตัวอย่างของลูกชายพี่เนี่ยพี่ส่งให้เดือนละ4,000เนาะ
ครับ ครับ อืม
ค่าเบี้ยประกันประมาณเดือนละ4,000ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนนะ
ครับ
เออก็เท่ากับเราเก็บเงินไว้ให้ลูกแต่ว่าเราได้ประกันสุขภาพเป็นของแถม
อืมได้ความคุ้มครองไปด้วย
อ่า ใช่
อืม
ได้ความคุ้มครองไปด้วย
ครับ
แล้วคือวันหนึ่งอะสมมติว่าลูกเขาโต แล้วประกันสุขภาพเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ครับ
ตัวเนี้ยสมมุติเขาโตขึ้นแล้วเขาไปทำแผนใหม่อะไรของเขาไปแต่ตัวเนี้ยสามารถใช้มูลค่าของเงินลงทุนนะคะ
อืม ครับ
เบิกมาเป็นเงินสดหรือเป็นเงินเก็บให้เขาลงทุน
อ๋อสามารถเอาเงินที่เราจ่ายไปที่เขาเอาไปลงทุนให้เราเนี่ยเราสามารถเอาเงินก้อนนั้นน่ะออกมาได้
ได้อีก ใช่
อืม
อืมก็คือแบบคุ้มน่ะ
ครับ ก็ดี
อืม
ดีกว่าจ่ายทิ้งไปเนาะ
ใช่ค่ะ
การจ่ายที่แบบว่าเป็นประกันพวกการลงทุน
แล้วที่สำคัญของบริษัทที่พี่ทำบริษัทเราอะนะคะก็คือจะมีแผนกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ย
<coughs> ครับ อืม
เอาไปดูแลให้เราก็สบายใจ
ครับ ถ้าเกิดผมสนใจเนี่ยหรือว่าผมมีครอบครัว
อืม อืมค่ะ
หรือว่ามีลูกอย่างเงี้ยแล้วผมสนใจเนี่ยอยากจะทราบว่าประกันเนี่ยมัน
อืม
ต้องจ่ายเบี้ยอยู่ที่เท่าไร
เออประกันก็จะมีประกันสุขภาพนะตอนนี้มันสามารถวางแผนได้สองแบบเนาะ
อืม ครับ
แบบที่จำกัดวงเงิน
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีแบบเป็นเหมาจ่ายคือถ้าเด็กเด็กเด็กเล็กๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบจำกัดวงเงินก็จะอยู่ราวๆ3,000
อืมครับ
ถึง 40,000 บาทเนาะแต่ถ้าเหมาจ่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ40,000
อืมครับ
ถึง 60,000 บาทต่อปีแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่เพศ
อืม
แล้วก็อายุของเด็กด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ถามว่าแพงไหมมันไม่แพงนะครับสำหรับผมผมคิดว่าคือเด็กทุกวันเนี้ยป่วยง่ายมากเลย
ใช่
คนรอบตัวผมเนี่ยที่เป็นแบบว่าเป็นเด็กๆก็ป่วยกันบ่อยอะป่วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ถามว่าป่วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยรวมๆกันแล้วอะแต่ละครั้งที่ไปหาหมอเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเกินค่าเบี้ยที่พูดมาอีกนะครับ
ใช่ใช่
แล้วยิ่งแบบเป็นเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยป่วยทีคืออาการแบบ
ดวงใจพ่อแม่อะเนาะ
ใช่
เราก็อยากจะให้ลูกได้รับการรักษาที่ดีที่เร็ว
จริงครับที่ดีที่เร็วแล้วก็แบบให้มันทันท่วงทีเนาะ
อืม ก็ล่าสุดลูกพี่ตกสไลเดอร์ไปนอนเฝ้าดูอาการหนึ่งคืนอะ
อืม
ก็หมดไปแบบเกือบ20,000นะ
แค่ <chuckles> แค่
<laughs> แต่มีหมอจ่ายไงหมอจ่าย5 ล้านเออนอนไปเถอะลูกหมอทำเลยค่ะเอาที่ดีที่สุดเอาให้ลูกปลอดภัยที่สุดนะคะ
ใช่ อาแต่เรามีหมอจ่ายเออ <chuckles> ครับผม เนาะ มันก็ดีกว่าสบายใจกว่า
อืม และที่สำคัญ
แล้วก็รวดเร็วกว่าด้วยเนาะ
follow up หลังจากที่ไปหาหมอfollow up สักสัปดาห์หนึ่งผ่านไปอ่ะก็ไปหา
ครับ อืม
ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะวันนั้น follow up วันเดียวหมดประมาณ7,000
อื ม วันเดียว7,000
ใช่แต่ก็ไม่ได้จ่าย
โอ้โฮ ครับผม
อืมอาจจะเป็นด้วยหมอเฉพาะทาง ใช่
อืม เราก็พูดจบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ
อืม
แบบประกันเนาะ
ค่ะ
อยากให้พี่หญิงเนี่ยฝากอะไรถึงผู้ปกครองที่เขากำลังดูอยู่ตอนเนี้ยที่กำลังสนใจที่อยากจะทำประกันเกี่ยวกับสุขภาพของเด็ก
อืม ค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า ท่านใดที่สนใจจะวางแผนประกันสุขภาพเด็กนะคะ หรือประกันอื่นๆใดก็ได้หมดเลยนะคะที่ Facebook ดานยาธนาบุญญนันท์ค่ะ
อ๋อสามารถติดต่อเข้าไปที่ Facebook ของพี่หญิงได้เลยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้น
ที่ Facebook ได้เลย ใช่ค่ะ
contact ไว้ให้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสามารถติดต่อพี่หญิงเข้าไปได้เลยพี่หญิงก็พร้อมให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการที่เราเนี่ยจะทำประกันให้กับเด็กหรือว่าตัวเองนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ รออยู่นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
<chuckles>
GDW Talk ของเรานะครับก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย